เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมวรายุทธ ทองสุข ผู้แทนราษฎรจังหวัดจันทบุรีพรรคก้าวไกล วันนี้ผมขออภิปรายสนับสนุนญัตติด่วนเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาเห็นชอบและแจ้งให้คณะรัฐมนตรีดำเนินการให้มีการออกเสียงประชามติเพื่อสอบถามความเห็นของประชาชนต่อการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ ท่านประธานครับ ผมเชื่อมั่นในสภาผู้แทนราษฎรของเรา ทุกพรรคการเมืองที่ผ่านการเลือกตั้งมา ล้วนเห็นด้วยกันว่ารัฐธรรมนูญ 2560 มีปัญหาทั้งในด้านที่มาและเนื้อหาที่ขัดกับหลักการประชาธิปไตย แม้ในรายละเอียดพวกเราจะเห็นแตกต่างกันบ้างแต่ก็พยายามใช้กระบวนการรัฐสภาในการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้อยู่ตลอดเวลา ย้อนกลับไปในรัฐสภาชุดที่ผ่านมาครับท่านประธาน รัฐสภามีความพยายามแก้ไขรัฐธรรมนูญจำนวน 5 ครั้งหากเฉลี่ยอายุของสภาผู้แทนราษฎรที่มีแค่ 4 ปี เราต้องพูดคุยเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างน้อยปีละ 1 ครั้งครับ คำถามก็คือแก้ไขปีละ 1 ครั้งเยอะไปไหม คำตอบก็คือเยอะครับ แต่เยอะไปก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะถ้าแก้แล้วทำให้บ้านเมืองดีขึ้นมีกฎกติกาที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น แต่ท่านประธานครับผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือการแก้แต่ละครั้งกลับล้มเหลว ประเทศชาติไม่ไปไหนเพราะบรรดาร่างรัฐธรรมนูญที่ถูกเสนอทั้งจากพรรคฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลและภาคประชาชนที่มีรวมแล้วกว่า 26 ฉบับ สามารถผ่านรัฐสภาได้เพียงแค่ฉบับเดียว คือการแก้ไขระบบเลือกตั้งให้กลับไปใช้บัตร2ใบแบบรัฐธรรมนูญ 2540 แต่ประเด็นอื่นๆกลับถูกปัดตกไม่ว่าจะเป็นการยกเลิกอำนาจปฏิรูปประเทศของสว การปิดสวิตช์สวเลือกนายก ยกเลิกนิรโทษกรรมคสช.เพิ่มสิทธิเสรีภาพประชาชน หรือมรดกคสช.ยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติ การกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น หรือองค์กรอิสระ รวมทั้งการตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งครับ คำถามก็คือว่า ปัญหาอะไรที่ทำให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มันถึงแก้ไขได้ยากเย็นแสนเข็ญ คำตอบก็คือการวางกลไกสืบทอดอำนาจในรัฐธรรมนูญ 2560 ซึ่งผมสรุปได้ 3 กลไกครับ กลไกแรกครับบทบัญญัติมาตรา 256 ที่กำหนดเงื่อนไขให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญยากกว่าปกติ โดยการกำหนดให้สว1ใน3หรือประมาณ 84 คนจาก 250 คนต้องเห็นชอบด้วยรัฐธรรมนูญจึงจะผ่านได้ กลไกที่2ครับสวแต่งตั้ง250คนซึ่งมาจากการแต่งตั้งจากคสช.ที่ขัดขวางไม่ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แม้เสียงข้างมากในรัฐสภาจะเห็นชอบอยู่หลายครั้งแต่ทุกครั้งต้องติดเงื่อนไขสว84คนเสมอ และกลไกที่3ครับศาลรัฐธรรมนูญ ผมคงไม่พูดถึงที่มาของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญว่ายึดโยงกับประชาธิปไตยหรือไม่ แต่ปัญหาที่ทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับและให้สสรมาจากการเลือกตั้งเกิดขึ้นไม่ได้ ก็มาจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญฉบับที่ 4/2564 ที่ต้องให้ประชาชนได้ลงประชามติถามประชาชนก่อนว่าจะให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ นั่นจึงเป็นที่มาของความพยายามแสวงหาทางออกเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญของสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งสภาผู้แทนราษฎรของเราร่วมใจกันลงมติเห็นชอบให้คณะรัฐมนตรีจัดทำประชามติเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับโดยเสียงของสภาผู้แทนราษฎรออกมาเป็นเอกฉันท์ครับ แต่น่าเสียดายที่ญัตตินี้ถูกวุฒิสภาปัดตกไป ท่านประธานครับ เราเห็นอิทธิฤทธิ์ของรัฐธรรมนูญชัดเจนไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วครับ เพราะพรรคการเมืองที่ผมสังกัดตั้งแต่อนาคตใหม่จนวันนี้เป็นพรรคก้าวไกล ประสบชะตากรรมตั้งแต่ยุบพรรค แกนนำถูกตัดสิทธิ์ ถูกขัดขวางไม่ให้เป็นรัฐบาล และอนาคตถ้ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ยังอยู่ ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นอีกครับ แล้วยิ่งหลังจากการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ย เราก็เห็นพลังของพี่น้องประชาชนคนธรรมดาที่ร่วมมือร่วมใจกันเข้าชื่อเสนอคำถามประชามติมากกว่า 200,000 รายชื่อ โดยใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่วันเองครับ เพื่อขอให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับและให้มีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้ง ดังนั้นครับ ผมจึงอยากขอให้พวกเราสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรร่วมกันอีกครั้งครับ เหมือนที่สภาสมัยที่แล้วทำ และร่วมกับพี่น้องประชาชนเสนอให้คณะรัฐมนตรีดำเนินการออกเสียงประชามติ เพื่อถามความเห็นของประชาชนต่อการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไปด้วยกันขอบคุณมากครับ